สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับหวาน Brandname Supergirl นะคะ วันนี้หวานก็จะมาพูดถึงเรื่องกระเป๋าที่มีคนถามมาที่ร้านเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ฮิตมากๆ ที่แบบตอนนี้ในห้องป้ายยาก็แบบรีวิวกันเยอะมากเลยเนาะที่แบบสาวๆก็แบบว่าซื้อกันแบบเยอะมากนะคะ ก็ราคาในช็อปไทยนี่ก็คือขึ้นกันพรวดพรวดพรวดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะช็อปไทยก็คือแรงมากๆเลยค่ะสามรุ่นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหวานจะมารีวิวให้ดูนะคะ ซึ่งสามรุ่นนี้หวานได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ในช่องของหวานเนาะโดยเฉพาะสามรุ่นนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในร้านของหวานนี่คือขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกขายได้เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวยังไงไปชมกันเลยนะคะว่าเป็นสามรุ่นไหนแต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ หวานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะมาเริ่มที่รุ่นแรกกันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้สาวๆก็จะแบบว่ายังไงก็ต้องมีอ่ะเป็นรุ่นที่ ห้องป้ายยาก็คือป้ายยากันแบบทุกวันนะคะ แล้วสาวๆก็ถามมาในไลน์ทุกวันว่าแบบรุ่นนี้มีของไหมแล้วขายออกกันได้แบบทุกวันเลยนะ รุ่นนี้นะคะ ก็คือเป็นตัว Prada Re edition นั่นเองนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Prada Re edition สองพัน นะคะ ตัวเนี้ยก็คือเขาจะมีทั้งแบบว่าเป็นตัวหูหนังแล้วก็หูผ้านะหวานก็เคยรีวิวไปแล้วว่าตัวหูหนังหูผ้าต่างกันยังไง แต่ว่าคืออย่างนี้ตัวหูหนังกับตัวหูผ้านะหวานจะบอกรายละเอียดว่ามันต่างกันยังไง มันจะต่างกันตรงที่ว่าความแตกต่างในไซส์อ่ะมันจะไม่มีนะ มันจะต่างกันตรงที่ว่าเป็นหูหนังกับหูผ้า แล้วก็ไอ้ตรงขอบของเขาไอ้ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าความอ่าหู หูผ้าเห็นไหมตรงขอบตรงนี้ใช่ปะก็คืออุ้ยอย่าดูเล็บนะ เล็บแบบไม่ได้ทำเดี๋ยวหาถุงมือมาใส่ก่อนดีไหมใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ ก็ความแตกต่างของเขานี่นะคะ ตรงขอบของเขาเป็นหูผ้าขอบของเขาก็คือตัวกระเป๋าอะก็คือจะเป็นผ้าหมดเลย แต่ถ้าเป็นหูหนังนะคะ ขอบของเขาเนี่ยเดี๋ยวหวานจะขึ้นรูปให้นะคะ ขอบของเขาเนี่ยจะเป็นขอบหนัง แล้วที่อ่าหวานเลือกใช้เป็นตัวหูผ้า เพราะว่าความที่ขอบหนังอะใช้ไปนานๆมันจะเฟดเนาะ เออหวานก็เลยใช้เป็นตัวผ้าดีกว่า แล้วก็ความแบบชอบความลุยๆของผ้าผ้าทั้งหมด ตัว Prada Re edition นะคะ มันจะมีอยู่ด้วยกันแบบจริงๆมันมีด้วยกันหลายรุ่นมากๆนะคะ แต่ตัวที่ฮิตก็จะมีรุ่นนี้ที่จะเป็นหูผ้า แล้วก็หูหนัง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นมีสาย crossbody ได้เนาะตัวนั้นนะคะ ส่วนราคาที่ช็อปไทยตอนนี้นะคะ ปรับขึ้นแล้วนะ ราคาล่าสุดเนี่ยปรับปรับหลายรอบมากในปีนี้ปรับประมาณสองรอบได้นะคะ ตรงหูผ้าอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ราคาช็อปไทย ส่วนตัวหูหนังเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ส่วนตัวที่เป็นสาย crossbody ได้ของ Prada ที่สามารถ crossbody ได้ที่สามารถถอดสายได้นะคะ ตัวนั้นนะคะ ราคาตอนนี้ที่ช็อปนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะทุกคนก็คือราคาไปไกลแล้วนะ ใครจะซื้อก็ต้องรีบซื้อนะ เพราะยิ่งฮิตเขาก็ยิ่งปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ต้องรอนะคะ ทุกอย่างปรับขึ้นหมดค่ะ โควิดไม่มีผลใดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่รุ่นต่อไปกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะเป็น Celine นะคะ Celine รุ่นนี้นะคะก็คือ Celine Ava นะคะนี่นะคะเป็น Celine ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ก็คือโอ้ฮิตมากๆเหมือนกันตัวนี้ก็ปรับขึ้นไปกี่รอบแล้วเอ่ยเพราะว่าตอนที่ เปิดตัวมามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่หวานไม่แน่ใจราคาเปิดตัวราคาปัจจุบันของน้องตอนนี้นะคะใบนี้นะคะอยู่ที่ห้าหมื่น สองพันบาทแล้วนะคะที่ช็อปไทยตัวนี้นะคะ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะ ตัวนี้นะคะตัวนี้มีหลายสีสีขาวสีน้ำตาลคือรุ่นนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาเป็นไซส์มินิอีกรุ่นหนึ่งนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะเป็นไซส์มินิออกมาตัวนั้นก็คือน่ารักเหมือนกันตัวนั้นก็คือจองคิวไว้ก็คือนานมากๆนะคะราคาตัวนั้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้า พันห้าร้อย บาทจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่หวานแนะนำนะก็คือถ้ารุ่นนี้มันไม่มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะจะแนะนำรุ่นนี้เลย ที่ร้านก็มีขาย แต่อยากแนะนำก็คือเป็นรุ่นนี้นะคะอันนี้ก็ Cut on Chain นะคะ ของ Celine นะคะนี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือน่ารักมากๆทุกคน คือสวยมากเอาอะไรมาไม่สวยถามก่อนทุกคน นี่ ไม่สวยตรงไหนเอาปืนมายิงเออยิงหัวแม่ค้าก่อน <laughs> นี่นะคะคือแบบ และนี่คือโทรศัพท์มือถือคือใส่ได้นะ เนี่ยแล้วเสียงแฟนคุยโทรศัพท์ ตอนอัดคลิป ดีอันนี้รุ่นนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะคะความ Celine น่ะใช้อันไหนก็คือแนะนำหมดแหละจริงๆคือถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะคะสามารถทักไลน์หาหวานได้เลยนะรุ่นนี้ก็คือต่อคิวนานนะไม่ใช่อยู่ดีเข้าไปพรวดพลาดแล้วได้ของนะทุกคน ใช่ต่อคิวนานเหมือนกันนะคะ Celine ตอนนี้แบบว่าไม่ใช่แบบเข้าไปแล้วจะมีของเลยนะจ๊ะก็คือต้องต่อคิวเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปรุ่นต่อไปนะคะที่ฮิตเหมือนกันนะคะ มารุ่นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Fendi นะคะเป็นตัวนี้นะคะ Fendi เป็นตัว bucket เนาะเป็นตัว bucket แบบมินินะคะรุ่นนี้ก็ส่วนรุ่นนี้นะคะราคาที่ช็อปนะอันนี้เป็นราคาอ่าเดือนสี่นะที่หวานดูไว้นะคะจะอยู่ที่ หกหมื่น ช็อปไทยนะ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะอันนี้ราคาออกช็อปไทยนะ ไอ้สามรุ่นที่หวานพูดไปอ่ะในคลิปนี้นะคะก็คือเป็นรุ่นที่มาซื้อกับหวานเยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือมีความน่ารักเหมือนกันนี่ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะตัวนี้คือเคยเคยรีวิวไปหมดแล้วนะตัวนี้นะคะเดี๋ยวสามารถไปดูคลิปได้เดี๋ยวก็คือมาบอกกันไว้นะคะว่าสามตัวนี้เป็นตัวที่ฮิตอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังอาจจะบอกว่าเฮ้ยลังเลตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยจะซื้อดีไหมจะอะไรดีไหมหวานแนะนำว่าซื้อค่ะเพราะว่ากิเลสระงับได้ด้วยการซื้อไม่ใช่ก็คือว่าให้ลองตัดสินใจจากการใช้งานเนาะเอาเป็นว่าจริงๆอะคือเหมือนถ้าเราจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบหรือกระเป๋าใบแรกสักใบนะคะให้เราคำนึงถึงเรื่องการใช้งานอะไรอย่างนี้ก่อนนะว่าเราได้ใช้ จริงๆหรือเปล่าได้ใช้ทุกวันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ซื้อมาเพื่อที่จะซื้อมาเก็บนะคะเพราะว่ามันจะรู้สึกว่าเราซื้อมาแล้วเราไม่เสียดายอะเราซื้อมาเรารู้สึกว่าเราแล้วแบบว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าในสามตัวนี้ถ้าให้หวานแนะนำใบแรกที่จะซื้อนะคะ ส่วนตัวหวานเองเลยนะคะหวานแนะนำเป็น Prada ยังไงหวานก็แนะนำ Prada จะเห็นเลยว่าทุกคลิปอะที่หวานแนะนำก็คือจะเป็น Prada มันใช้งานได้แบบว่า มันใช้งานได้ทุกวันจริงๆอะเออมันเข้าได้กับหลายชุดและใช้งานได้กับหลายชุดถ้าใครที่ตาม ไอ จี หวานนะจะเห็นเลยนะว่าหวานอะใช้ใช้ไอตัว Prada คือทุกทุกวันจริงๆทุกวันแบบทุกวันจริงๆไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเปื้อนเลยอะหวานซื้อมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบอะใช้มาเป็นปีมันก็คือกระเป๋าใบไหนที่เราได้ใช้อะยังไงมันก็รู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันไม่เสียดายนะคะอยากให้ทุกคนใช้สติในการซื้อของกันนะคะทุกคนยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราจะซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งเราอาจจะต้องใช้การคิดวิเคราะห์นิดนึงเนาะเอออยากให้รู้สึกว่าทุกคนซื้อไปทุกคนซื้อกระเป๋าจากร้านหวานไปหรือซื้อจากที่ไหนไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่าซื้อไปแล้วรู้สึกมีความสุขนะคะไม่ใช่ซื้อไปแล้วทุกข์ไปใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความสุขในการใช้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะหวานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้หวานรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกหวานได้นะคะยังไงทุกคนก็แอดไลน์แอดหวานไว้ได้นะคะคือ ไอ จี ที่ร้านปลิวไปประมาณ สี่ห้ารอบแล้วนะคะบางทีหายไปทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะคะแอดไลน์ไว้เลยค่ะเพราะว่าไลน์ก็จะคงอยู่กับเรานะคะเอาเป็นว่ามีอะไรก็สามารถสอบถามหวานที่ทางไลน์นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย